ความว่างไม่ใช่ความว่างเปล่า ความว่างไม่ใช่ความสูญ แต่ความว่างคือความเต็ม ความอิสระ และความกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตที่โอบอุ้มทุกอย่างไว้ โดยไม่ยึดอะไรไว้เลย ใจที่เคยวิ่งไล่เก็บทุกอย่างให้เป็นของตน พอได้แตะรสของความว่าง จึงรู้ทันทีว่า ธรรมชาติแท้จริงของสรรพสิ่งไม่ได้เป็นก้อนแข็งให้เรากำไว้ ความเกิดดับคร่ำเคร่งที่เราเผชิญทุกวัน แท้จริงแล้วไหลเหมือนกระแสน้ำ ก่อรูปขึ้นเพียงชั่วคราว แล้วสลายไปโดยไม่มีตัวตนที่แท้ ความรู้เช่นนี้ไม่ใช่ความคิดลอยๆ หากเป็นรสของการตื่นที่ลึกลงไปกว่าคำพูด และเมื่อใจสัมผัสรสนั้น แม้เพียงชั่วอึดใจ ความกลัวทั้งหลายก็เหมือนควันบางๆ ที่ถูกลมพัดหาย เพราะผู้เห็นความว่างในสรรพสิ่ง ย่อมเป็นอิสระจากความกลัวในทุกภพทุกชาติ ความกลัวเกิดขึ้นจากการยึดไว้ก่อนเสมอ ยึดกาย ยึดใจ ยึดภาพลักษณ์ ยึดทรัพย์สิน ยึดคำพูด ยึดคำสรรเสริญ ตราบใดที่ยังยึดไว้ เราจะต้องกลัวเสีย ทุกครั้งที่กลัว เสียงหนึ่งในใจจะกระซิบว่า ของเราจะหาย ของเราจะพัง ของเราจะเปลี่ยน แล้วใจเราจึงสั่นสะเทือนไปตามเงื่อนไขของโลก แต่วินาทีที่มองเห็นว่าทุกอย่างเป็นเพียงกระแสแห่งเหตุปัจจัย ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนถาวร ความกลัวก็เหมือนเชือกที่ถูกคลายปม ความแน่นตึงที่ผูกคอใจก็ค่อยๆหลวมลงจนหลุดออกเอง ไม่ใช่เพราะเราดื้อดึงสู้กับความกลัว แต่เพราะแสงของความเข้าใจทำให้ความกลัวไม่มีที่เกาะ ความว่างในทางธรรมไม่ใช่คำอธิบายยากๆ แต่คือประตูง่ายๆที่เปิดได้ด้วยใจอ่อนโยน ถ้าใจเรายอมลดความดื้อ ยอมยกมือไหว้สัจธรรมของความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตน ความเป็นไปตามเหตุปัจจัย เราจะเห็นเองว่าชีวิตทั้งชีวิตคือบทกวีของการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป ทุกความสัมพันธ์ ทุกคำพูด ทุกลมหายใจ เกิดแล้วก็ขาน ไม่มีอะไรอยู่นานพอให้เราครอบครองจริงๆ เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจไม่ได้หมดรัก ไม่ได้หมดศรัทธา ตรงกันข้าม ใจยิ่งรักอย่างเบาสบาย รักโดยไม่ปกครอง ศรัทธาโดยไม่หวาดกลัว เพราะรู้ว่าทุกสิ่งมาเยือนเพื่อให้เรารู้จักการวาง และทุกครั้งที่วางได้ ใจจะเปิดอีกนิด สว่างอีกหน่อย จนในที่สุดว่างอย่างเป็นธรรมชาติ ความกลัวในทุกภพทุกชาติ มีรากเดียวกันคือความไม่รู้ เราไม่รู้จึงเผลอเรียกก้อนเหตุปัจจัยว่าตัวเรา เราไม่รู้จึงยกย่องภาพลวงตาว่าถาวร ความไม่รู้นี้ชักพาให้เราสะสมความหวงแหน สร้างกำแพง สร้างเกราะ สร้างเงื่อนไขมากมาย เพื่อปกป้องสิ่งที่ไม่มีวันปกป้องได้ เมื่อเกิดอีกชาติหนึ่ง ความไม่รู้เดิมก็ยังติดสอยห้อยตามไป เพราะเป็นนิสัยของใจที่คุ้นชินกับการเกาะจับ แต่พอแสงของปัญญาส่องลงไป เห็นแจ้งว่าทุกอย่างล้วนตั้งอยู่ชั่วคราว ความกลัวที่เคยฝังลึกข้ามภพข้ามชาติ ก็เหมือนน้ำแข็งที่ละลายตามแสงอุ่นของอาทิตย์ ไม่มีคำสั่ง ไม่มีการบังคับ มีแต่การเข้าใจที่ทำหน้าที่คลายเงื่อนมัดของกรรมทางใจ ใจที่เห็นความว่างไม่ได้หนีโลก แต่ยืนอยู่กลางโลกด้วยความอ่อนน้อม ใจเช่นนี้ไม่ปรารถนาเอาชนะสิ่งใด เพราะรู้ว่าไม่มีอะไรให้ชนะ เราจะชนะใครได้อย่างไร ในเมื่อทุกคนก็เป็นเพียงการปรากฏของเหตุปัจจัย ทุกคนเจ็บปวดเหมือนกัน ทุกคนกลัวเหมือนกัน ทุกคนแสวงหาความอบอุ่นเหมือนกัน ความเข้าใจเช่นนี้ทำให้เกิดความเมตตาอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เมตตาจากศีลธรรมเข้มงวด แต่เป็นเมตตาจากการเห็นความจริงร่วมกัน เมื่อเมตตาเกิดขึ้น ความกลัวก็ห่างออกไปอีก เพราะเมตตาเปิดพื้นที่ให้ใจวางอาวุธ ยองอ่อนโยน ยอมรับได้แม้กับสิ่งที่เราเคยต่อต้าน ถ้าเราสังเกตใจในวันที่ใจเคร่งเครียด เราจะพบความแน่น ความเกรง ความคาดหวังแฝงตัวอยู่ข้างใน เหมือนปมเชือก แต่เมื่อใจได้ยินคำว่า วาง แล้วเชื่อคำนี้จริงๆ เราจะรู้สึกคลายตัวอย่างเป็นรูปธรรม ลมหายใจยาวขึ้น ไหลขึ้นลงได้ง่ายขึ้น ร่างกายผ่อนลง ดวงตานุ่มขึ้น เสียงฝีเท้าเบาลง แม้โลกภายนอกจะเหมือนเดิม แต่โลกภายในเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด นี่คือผลของการเห็นความว่างอย่างอ่อนโยน เมื่อใจไม่ยึด แน่นอนว่ายังมีเหตุการณ์เข้ามากระทบ แต่การกระทบนี้เหมือนฝนที่ตกใส่ผืนน้ำ ฝนลงมา น้ำเป็นระลอก เป็นคลื่น แล้วก็กลับเรียบ เงียบ และกว้าง ไม่ใช่เพราะน้ำสู้กับฝน แต่เพราะธรรมชาติของน้ำก็คือน้ำ ธรรมชาติของใจเมื่อว่างก็คือใจ เมื่อใจหยุดยึด สิ่งที่เคยมืดมนก็เบาบางไปเอง ความว่างทำให้เรารู้จักความรับผิดชอบอย่างแท้จริง เพราะเมื่อไม่ยึดตัวตน เราจะหันกลับไปเห็นเหตุปัจจัยอย่างตรงไปตรงมา ทำดีได้ผลดี ทำชั่วได้ผลชั่ว พูดด้วยเมตตาก่อเกิดความชุ่มเย็น พูดด้วยโทสะก่อเกิดความร้อนระอุ เมื่อเห็นเป็นเหตุเป็นผล ใจก็เลิกโทษฟ้าโทษดิน เลิกโทษคนอื่น เลิกโทษอดีต แล้วหันมาใส่ใจการกระทำของตนเดี๋ยวนี้ ความรับผิดชอบแบบนี้ไม่หนัก เพราะไม่มีความเป็นเจ้าของแบบแข็งๆ มีแต่ความตั้งใจบ่มเพาะสิ่งดี เพราะเข้าใจธรรมดาของโลก เหตุปัจจัยทำงานของมัน เราทำหน้าที่ของเรา ผลจะออกมาอย่างไร ใจก็พร้อมต้อนรับด้วยความเปิดกว้าง เมื่อผลดี ใจยิ้มอย่างอ่อนน้อม เมื่อผลไม่ดี ใจเรียนรู้อย่างกล้าหาญ ความกลัวจึงลดลง เพราะเราไม่ได้หนีผล แต่ยอมรับผลในฐานะครู คำสอนเรื่องความว่าง สัมผัสได้ด้วยการเฝ้ามองอย่างซื่อๆ ในวิถีธรรมดาที่เราทำทุกวัน ลมหายใจเป็นครูสำคัญ ลมหายใจเข้าไม่เคยบอกว่าจะอยู่นาน ลมหายใจออกไม่เคยเรียกร้องให้เราเกาะมันไว้ แต่มันมาพอดีแล้วก็ไปพอดี หากใจเราเอาอย่างลมหายใจ รู้จักมาพอดี ไปพอดี ใจก็คลี่คลายไปตามจังหวะนั่นเอง การเดินเป็นครูสำคัญ เท้ายกขึ้น วางลง ยกขึ้น วางลง ไม่มีร่องรอยอะไรให้ยึดถือ นอกจากการมีอยู่ของก้าวนี้เดี๋ยวนี้ หากใจเราเอาอย่างเท้า อยู่กับก้าวปัจจุบันอย่างอ่อนโยน เราก็เดินผ่านทุกความกลัวโดยไม่ต้องฝืน ความกลัวมาบอกว่าอนาคตจะเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ แต่เรายืนอยู่ที่ก้าวนี้ ก้าวนี้มั่นคงพอ ก้าวต่อไปคอยเกิดขึ้นเองตามเหตุปัจจัย การเห็นความว่างไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธความทุกข์ หากหมายถึงการเรียนรู้วิธีอุ้มความทุกข์ โดยไม่กลายเป็นความทุกข์ ความทุกข์ในโลกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลายเรา หากเกิดขึ้นเพื่อบอกว่าเรายังยึดอยู่ตรงไหน เจ็บตรงไหน ขุ่นตรงไหน ความทุกข์จึงเป็นสัญญาณไม่ใช่ศัตรู เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะพร้อมนั่งลงข้างๆความเจ็บปวด แล้วถามอย่างอ่อนโยนว่าเรากำลังยึดอะไรอยู่หรือเปล่า เพียงเท่านี้ใจจะเริ่มวาง ไม่ใช่วางด้วยเหตุผลมากมาย แต่วางเพราะเชื่อธรรมชาติของความว่าง วางเพราะไว้ใจความไหลของชีวิต เมื่อวาง ความกลัวที่แอบอยู่ในเงาของความทุกข์ก็ลดอำนาจลงชัดเจน ความว่างเปิดประตูให้เราเข้าถึงความกล้าหาญที่ไม่ต้องก้าวร้าว กล้าหาญเพราะเชื่อในความจริง ไม่ใช่เพราะอยากพิสูจน์อะไรต่อใคร ใจที่กล้าหาญแบบนี้จะไม่ถอยหนีเมื่อเผชิญความไม่แน่นอน ไม่ใช่เพราะเราควบคุมได้ทั้งหมด แต่เพราะเราไม่ต้องควบคุม เราเพียงทำเท่าที่เหตุปัจจัยอนุญาต ทำอย่างเต็มใจ แล้วปล่อยให้ผลเป็นหน้าที่ของธรรมดา ความกลัวชอบเตือนว่าถ้าไม่ควบคุมจะพัง แต่ปัญญาจากความว่างกระซิบว่า จงทำด้วยใจดี แล้วปล่อยให้ธรรมชาติดูแลผล คำกระซิบนี้อ่อนโยน แต่พลังยิ่งใหญ่ เพราะทำให้เราไม่ต้องแบกก้อนหินทั้งโลกไว้บนบ่า เมื่อเห็นความว่าง เราจะเข้าใจความหมายของคำว่าพอดี ลึกซึ้งขึ้น พอดีไม่ใช่การอดกลั้น ไม่ใช่การข่มใจ แต่คือความสัมพันธ์ที่นุ่มนวลกับสรรพสิ่ง กินพอดีกับกาย พูดพอดีกับการ ทำพอดีกับเหตุปัจจัย รักพอดีกับความจริง ให้พอดีกับกำลัง รับพอดีกับวาสนา พอดีเช่นนี้ไม่บีบคั้น ไม่ย่ามใจ พอดีจึงเป็นรูปธรรมของการไม่ยึด เมื่อไม่ยึดใจจึงเบา เมื่อใจเบา ความกลัวก็ไม่มีที่นั่ง เพราะความกลัวต้องการพื้นที่แคบและมืดเพื่อแพร่พันธุ์ แต่ความพอดีเปิดหน้าต่างให้ลมและแสงเข้ามา ความกลัวจึงค่อยๆจางหายไป เหมือนหมอกเช้าที่เจอแดดอุ่น ความว่างยังทำให้เราเห็นคุณค่าของการให้อภัย ไม่ใช่เพราะเรายิ่งใหญ่กว่าใคร แต่เพราะเราเห็นว่าในวันที่ใครสักคนพลาด เขาก็ถูกเหตุปัจจัยลากพาเหมือนเราในวันที่พลาด ในมุมนี้การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ความยุติธรรม แต่เป็นการคืนอิสระให้ใจของเราเอง ไม่ต้องคอยเก็บบาดแผลไว้ย้ำ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อให้อภัย ใจก็ว่างจากความพยาบาท ความกลัวว่าบาดแผลจะคงอยู่ตลอดไปก็หมดพลังทันที เพราะบาดแผลที่ถูกรดด้วยเมตตาจะสมานเองตามกาล เหมือนดินแห้งที่ได้ฝน ใจที่ว่างจึงชุ่มเย็น พร้อมสร้างเหตุใหม่ที่อ่อนโยนกว่าเดิม คำว่าว่างในที่นี้ไม่ได้แปลว่าแยกตัวโดดเดี่ยว ตรงกันข้าม ความว่างทำให้เราสัมพันธ์กับโลกได้อย่างสนิทแนบแน่นกว่าเดิม เพราะไม่มีฉากของอัตตาคั่นกลาง การมองเห็นกันและกันจึงใสสะอาดกว่าเดิม เมื่อไม่มีตัวตนแข็งๆคอยเรียกร้อง เราจะฟังคนอื่นได้จริง เห็นความทุกข์ของเขาได้จริง รับรู้คำพูดที่ไม่ถูกใจได้โดยไม่ต้องรีบปกป้องตัวเอง เมื่อใจเปิดกว้างเช่นนี้ ความสัมพันธ์ทั้งหลายก็ผ่อนคลาย เราไม่ได้อยากให้ทุกคนเป็นอย่างใจ แต่พร้อมอยู่ร่วมกับความต่างด้วยความสงบ นี่คือเสน่ห์ของความว่างที่ทำให้ชีวิตงดงามโดยไม่ต้องประดิษฐ์ การภาวนาให้เห็นความว่างไม่ต้องรอเวลาพิเศษ ทุกลมหายใจและทุกอิริยาบถคือสนามฝึก เรานั่งอยู่ก็รู้ว่าเสียงเกิดดับอย่างไร กลิ่นเกิดดับอย่างไร ความคิดเกิดดับอย่างไร ร่างกายรู้สึกอย่างไร แล้วเลือนหายอย่างไร ยอมให้ทุกอย่างเกิดและดับ โดยไม่ต้องสนับสนุน ไม่ต้องกดข่ม เพียงเป็นพยานรู้ด้วยความอ่อนโยนและอดทน ในความเป็นพยานรู้ เราไม่ได้เฉยชาจนไร้หัวใจ แต่เราวางใจอย่างมีเมตตา เหมือนแม่ที่อุ้มลูกไว้แน่อก แม้ลูกจะร้องไห้ แม่ก็ไม่ผลักไส ไม่ตะคอก แต่โอบรับและเฝ้าดูจนลูกสงบ ใจผู้รู้ก็เช่นกัน โอบรับสภาวะต่างๆ จนทุกอย่างคลี่คลายไปตามธรรมชาติ แล้วแถวของความคิดก็เว้นช่องว่าง ให้เรามองเห็นฐานแห่งความนิ่งที่ไม่หวั่นไหว เมื่อความนิ่งที่รู้สึกตัวค่อยๆ แผ่กว้าง เราจะเห็นว่าความคิดเป็นเพียงเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ความรู้สึกเป็นเพียงคลื่นที่ผ่านผืนน้ำ ไม่มีเมฆไหนเป็นท้องฟ้า ไม่มีคลื่นไหนเป็นทะเล เมื่อเห็นกระจ่างเช่นนี้ ใจก็ไม่หลงเป็นเมฆ ไม่หลงเป็นคลื่น แต่เป็นท้องฟ้า เป็นทะเล คือเป็นพื้นที่รับรู้ที่ไม่ถูกจำกัดด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว การเป็นพื้นที่รับรู้นี้เอง คือความว่างเชิงประสบการณ์ พื้นที่ที่กว้างพอจะรับทุกอย่าง โดยไม่ต้องปฏิเสธอะไรเลย และเพราะไม่ปฏิเสธ ใจก็ไม่กลัว ใจที่กล้ารับทุกอย่างได้ คือใจที่เป็นอิสระ ความว่างยังสอนเราเรื่องความตายอย่างอ่อนโยน ความตายไม่ใช่ศัตรูของชีวิต แต่เป็นส่วนหนึ่งของจังหวะชีวิต เหมือนค่ำกับเช้าสลับกัน หากเรามองชีวิตและความตายด้วยสายตาของความว่าง เราจะเห็นว่านี่คือการเปลี่ยนรูปของเหตุปัจจัยต่อเนื่องกันไป ไม่มีอะไรสูญหาย เพียงสภาวะเปลี่ยนไป เมื่อไม่ยึดมั่นกับรูปแบบเดิม เราก็เคารพความตายอย่างสงบ เคารพว่าทุกอย่างมีวาระของตน ความกลัวความตายจึงแปลเป็นความสำนึกในคุณค่าของเวลาปัจจุบัน ทำให้เราใช้วันและคืนด้วยความกตัญญู กตเวที มีเมตตา และมีสติ ไม่ผลัดผ่อนไปวันหน้า เพราะรู้ว่าเวลาทั้งหมดเป็นของขวัญจากธรรมชาติ ผู้เห็นความว่างจึงเป็นผู้มีความสุขง่ายๆ ความสุขที่ไม่ได้ขึ้นกับการสมหวังเสมอไป แต่เกิดขึ้นจากการไม่เรียกร้องให้โลกต้องเป็นอย่างใจ ความสุขเช่นนี้ไม่ไหวเอนไปตามคำชม ไม่ดับลงเพราะคำติ ไม่ติดอยู่กับความสำเร็จ ไม่จมอยู่กับความล้มเหลว เพราะมีที่พำนักที่ลึกกว่านั้น คือความว่างที่รู้เท่าทันทุกอย่าง เมื่อรู้เท่าทัน ใจจึงเล่นกับโลกได้อย่างเบาสบาย ทำหน้าที่ได้เต็มกำลัง แต่ไม่เอาผลลัพธ์มาเป็นเครื่องชี้คุณค่าของตัวเอง ความสุขสันติที่ตั้งอยู่บนความว่างจึงมั่นคง เป็นสุขที่ใครมอบให้ไม่ได้ และใครก็แย่งไปไม่ได้ ที่สำคัญ ความว่างไม่ได้ทำให้เราไร้ความฝัน แต่ทำให้เราฝันอย่างตื่น ฝันด้วยเมตตา ฝันด้วยปัญญา ฝันโดยไม่เป็นทาสของฝัน เราตั้งเจตนาที่ดีงามไว้ แล้วก้าวด้วยความสุภาพ ยอมเรียนรู้จากความจริงที่เกิดขึ้นต่อหน้า โดยไม่โทษใคร ไม่รังเกียจใคร ชีวิตที่เดินเช่นนี้มีความงามในตัวเอง เพราะทุกก้าวถูกหล่อหลอมด้วยความเคารพต่อธรรมดาของโลก และยอมให้ธรรมชาติพาเราไปพบสิ่งที่ควรพบในเวลาที่ควรพบ เมื่อยอมเช่นนี้ ความกลัวอนาคตก็เบาบาง เพราะเราไว้ใจเส้นทางที่ก้าวอยู่แล้ว การรักษาใจให้ว่างต้องอาศัยศรัทธา ศรัทธาว่าความว่างไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นความอิ่มของความจริง ศรัทธาว่าการวางไม่ทำให้เราขาด แต่ทำให้เราเต็ม ศรัทธาว่าความอ่อนโยนมีพลังมากกว่าความแข็งกร้าว ศรัทธาว่าทุกความพยายามที่ถูกต้องจะไม่สูญเปล่า แม้ผลยังไม่ปรากฏทันตา ศรัทธาเช่นนี้ไม่หลงงมงาย เพราะตั้งอยู่บนการทดลองในชีวิตจริง ทุกครั้งที่วางแล้วใจเบา เราได้หลักฐาน ทุกครั้งที่ไม่ยึดแล้วความกลัวลด เราได้หลักฐาน ทุกครั้งที่ยอมรับความจริงแล้ว เกิดความสงบ เราได้หลักฐาน หลักฐานเหล่านี้จะค่อยๆรวมกันเป็นศรัทธาที่มั่นคง เป็นศรัทธาที่พาเราฝ่าความมืดของความเคยชิน ไปสู่แสงของอิสรภาพ เมื่อศรัทธาก่อเกิด เราจะยินดีในคุณของระลึกรู้บ่อยๆ ระลึกว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยน ระลึกว่าทุกความคิดเป็นเพียงคลื่น ระลึกว่าความรู้สึกใดๆมาแล้วก็ไป ระลึกว่ากายใจนี้ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง การระลึกเช่นนี้ไม่ใช่การบ่นย้ำความไม่เที่ยงจนท้อแท้ แต่เป็นการเชื้อเชิญให้เราอยู่กับความสดใหม่ของปัจจุบัน เมื่ออยู่กับความสดใหม่ ใจจะใสและเบา มีพื้นที่พอจะรับมือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ตกใจ เพราะใจไม่ได้กอดอดีต ไม่ได้กังวลอนาคต แต่พักอยู่ในอ้อมแขนของเดี๋ยวนี้ และเดี๋ยวนี้คือประตูของความว่างเสมอ ผู้เห็นความว่างยังเข้าถึงความเงียบชนิดหนึ่ง ความเงียบที่ไม่ใช่ไร้เสียง แต่เป็นความเงียบของใจที่ไม่แทรกแซง ทุกอย่างยังคงเกิดขึ้นตามวิถี แต่ใจไม่ต้องคอยออกคำสั่ง ไม่ต้องคอยตัดสิน ไม่ต้องคอยจัดการ ในความเงียบนี้ ปัญญาจะไหลออกมาเองอย่างอ่อนหวาน เป็นปัญญาที่ใช้งานได้จริง พูดถูกเวลา ฟังถูกจังหวะ ทำถูกที่ถูกทาง ไม่ใช่เพราะเราคิดเก่ง แต่เพราะเราไม่ปิดกั้นกระแสแห่งปัญญาที่ไหลผ่าน เมื่อใจกว้างพอ ความเงียบของใจจึงเป็นมิตรแท้ของเราในโลกที่เสียงดังเกินพอดี เมื่อเราดื่มรสความว่างบ่อยขึ้น เราจะเห็นรอยยิ้มเล็กๆ ที่ผุดขึ้น โดยไม่มีเหตุผลพิเศษ รอยยิ้มที่บอกว่า พอแล้ว ดีแล้ว อย่างนี้ก็งามแล้ว รอยยิ้มนี้ไม่ได้เฉลิมฉลองความเกียจคร้าน แต่เฉลิมฉลองความรู้สึกพอที่พ้นจากการเปรียบเทียบ พอเช่นนี้ทำให้เราขอบคุณทุกสิ่งในแบบที่เป็น ขอบคุณผู้คนในแบบที่เขาเป็น ขอบคุณตัวเราในแบบที่เราเป็น และพร้อมปลูกเหตุใหม่ โดยไม่โกรธเก่าหรือหลงใหม่ ความกลัวที่จะไม่สมบูรณ์แบบจึงค่อยๆเลือนหาย เพราะเราไม่ได้ไล่ล่าความสมบูรณ์แบบอีกต่อไป เราเพียงเดินอย่างซื่อสัตย์และงดงามตามกำลัง ความว่างยังทำให้เราเข้าใจความศักดิ์สิทธิ์ของการให้อภัยตัวเอง เราทุกคนล้วนมีรอยตำหนิจากความเผลอ ความพลาด ความหลง เมื่อมองด้วยสายตาของความยึด เราจะตีตราตัวเองอย่างโหดร้าย แต่เมื่อมองด้วยความว่าง เราจะเห็นว่า ความพลาดก็เป็นเพียงเหตุปัจจัยชุดหนึ่งที่ผ่านเข้ามาสอนใจ ให้เติบโต หากเรายอมเรียนรู้ ยอมขอโทษ ยอมแก้ไข ยอมปล่อยวาง เราก็ก้าวต่อไปได้อย่างสง่างาม การให้อภัยตัวเองจึงไม่ใช่การลบความทรงจำ แต่เป็นการคืนพื้นที่ให้ใจกลับมาสว่าง เพื่อจะทำสิ่งงดงามต่อไป โดยไม่ตกเป็นทาสของเงาเดิม ผู้เห็นความว่างไม่โอ้อวด เพราะรู้ว่าความรู้ใด ๆ ก็เป็นเพียงทางผ่านของปัญญา ไม่มีใครเป็นเจ้าของปัญญา เราเพียงทำตนให้โปร่งใส พอที่ปัญญาจะไหลผ่าน เมื่อไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา ความอวดจึงไร้ความหมาย เหลือแต่ความอยากแบ่งปันอย่างเรียบง่าย แบ่งปันร่มเงาเมื่อแดดร้อน แบ่งปันน้ำเมื่อใครกระหาย แบ่งปันคำปลอบเมื่อใครอ่อนล้า แบ่งปันความเงียบเมื่อทำพูดเกินพอ การแบ่งปันเช่นนี้ไม่ต้องรอให้พร้อมมากมาย เพราะความว่างทำให้เราเห็นว่า ทุกอย่างที่เรามีอยู่แล้ว ก็เพียงพอสำหรับการเริ่มแบ่งปัน และท้ายที่สุด ความว่างนำพาเราเข้าสู่ความเป็นอิสระในระดับที่ลึกที่สุด อิสระจากอคติ อิสระจากความคิดซ้ำๆ อิสระจากความคาดหวังที่บีบรัด อิสระจากความกลัว ซึ่งเคยเป็นเงาติดตามชีวิตข้ามภพข้ามชาติ เมื่ออิสระเช่นนี้ปรากฏ ใจจะมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เต็มเปี่ยม กล้ารัก กล้าเมตตา กล้าให้อภัย กล้ารับผิดชอบ กล้าจริงกับความจริง โดยไม่ต้องพึ่งพาเกราะกำบังใด ๆ เพราะเกราะที่แท้คือความโปร่งใสของใจที่ว่าง ความโปร่งใสนี้มิใช่ช่องโหว่ หากเป็นแก่นแห่งพลังอ่อนโยนที่โลกต้องการ จงให้โอกาสหัวใจได้พักในความว่างสักวันละเล็กน้อย ให้ลมหายใจพาเราเข้าบ้านของความนิ่ง ให้สายตาอ่อนโยน พาเราเห็นความเกิดดับของรูปเสียงกลิ่นรส ให้รอยยิ้มเล็กๆ เป็นการขอบคุณธรรมชาติของชีวิต ให้คำว่าพอเป็นบทสวดของวัน และให้ความเมตตาเป็นลมหายใจที่สองของเราทำเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อหนีปัญหา แต่เพื่อกลับมารับปัญหาด้วยใจที่กว้างพอ เมื่อใจว่าง ความกลัวก็ทลายลง เมื่อความกลัวทลาย เราจะได้พบความสงบที่เคยตามหา และเราจะรู้โดยไม่ต้องมีใครบอกว่า แท้จริงแล้วเรากลับบ้านมานาน เพียงแต่วันนี้เราได้เปิดตาและเห็นบ้านนั้นชัดขึ้น หากธรรมะวันนี้ช่วยให้ใจคุณเบาสบายขึ้นบ้าง อย่าลืมกดติดตามธรรมะสุขใจไว้เป็นเพื่อนร่วมทาง กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ และแบ่งปันเรื่องราวนี้ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อให้แสงธรรมได้ส่องถึงใจของผู้คนมากขึ้น